ตอนนี้ผมกำลังจะไปตลาดนะครับทุกคนฮะ ก็เป็นตลาดที่เปิดตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนนะ ตอนนี้9:19 นาทีนะครับ แดดกำลังดีเลย ขวามือนี่เป็นคลองประปานะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดชุมพลพาณิชย์นะครับ ระวังรถนิดนึง วันนี้ผมจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ มาหาซื้ออะไรกลับไปทำกินที่บ้าน มะนาวนี่ขายไงครับ เดี๋ยวเอามะนาวถุงนึง ผมเอามะนาวถุงหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้มะนาวถุงหนึ่งนะครับ พริกที่บ้านเรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำตำถั่วที่บ้าน ข้างหน้านี้เป็นผลไม้นะ เดี๋ยวเราจะไป ดูร้านน้ำเต้าหู้นะครับ รู้สึกว่าวันนี้เราจะออกมาสายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำเต้าหู้แล้วก็ มะเขือเทศ
ใครนี่ก็
เอาน้ำเต้าหู้3ถุงครับ
เครื่องไหม
ครับ
เครื่องไหม
ไม่เป็นไรครับ
ใส่เครื่องไหม
ไม่ใส่ครับ
หวานปกตินะ
ปกติครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมครับถามได้ครับ
เอาอันนี้2ถุงนะครับถุงหนึ่ง10 บาทถุงหนึ่ง20 บาท
30นะ
30
ถุงหนึ่ง10 บาท
ครับ
ถุงหนึ่ง20นะ
ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเอามะเขือเทศอีกถุงหนึ่งนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
ไหนคะ20 บาทจ้ะ
20
20ค่ะ
สแกนจ่ายแล้ว
เดี๋ยวเจ๊โตสแกนได้เปล่า หยิบผักก่อนนะ
เรียบร้อยแล้วครับ โอเควันนี้เอาแค่นี้แหละ พาทุกคนมาดูตลาดตอนเช้าๆนะครับ ก็ไม่เช้าแหละ สายๆ ช่วง 9:30 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วแหละ ปกติของจะขายเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะมี ทั้งวันนั่นแหละ ยันดึก เหมือนคราวที่แล้วนี่ก็พาทุกคนมาดูในช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็ยังมีของขายอยู่ เปิดตั้งแต่เช้า กลับแล้วล่ะ ที่นี่คือตลาดชุมพลพาณิชย์นะครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาของที่ซื้อมานะครับ ไปทำ ตำถั่วกินนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปละ หิวละ